หลวงปู่กาหลงเตชวันโน หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว หลวงปู่กาหลงเดิมท่านเป็นชาวคลองเจ็ด ปทุมธานีเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคมพุทธศักราช 2461 มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนท่านเป็นบุตรคนโต ตอนท่านจะถือกำเนิดมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น โดยมีชายคนหนึ่งชื่อลุงบาง อาชีพหาปลามีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ลุงบางออกหาปลา ได้เห็นหลวงปู่กาหลงเตชวันโน หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว หลวงปู่กาหลงเดิมท่านเป็นชาวคลองเจ็ด ปทุมธานีเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคมพุทธศักราช 2461 มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนท่านเป็นบุตรคนโต ตอนท่านจะถือกำเนิดมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น โดยมีชายคนหนึ่งชื่อลุงบาง อาชีพหาปลามีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ลุงบางออกหาปลา ได้เห็นดวงไฟประหลาดลอยมายังหน้าบ้านของหลวงปู่ จึงตามดวงไฟดังกล่าวเพื่อ จะดูให้รู้ว่าคือดวงไฟอะไรพอ ตามไปแกก็เห็นพระฤาษีตนหนึ่งจูงเด็กน้อยเข้าไปในบ้านของหลวงปู่ เมื่อลุงบางเห็นดังนั้นจึงยกมือขึ้นไหว้ด้วย ความศรัทธาแล้วตั้งจิตอธิษฐาน ว่าหากสิ่งที่เห็นเป็นเรื่องจริงเด็กที่เกิดในบ้านต้องเป็นเด็กชาย และหากเป็นจริง ก็จะเลิกอาชีพหาปลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมไม่นานโยม แม่ของหลวงปู่ก็คลอดลูกออกมาเป็นเด็กชาย และให้ชื่อว่ากาหลง ส่วนลุงบางเมื่อพบว่าสิ่งที่ตนเห็นเป็นจริงก็เลิกหาปลาตั้งแต่นั้น เป็นต้นมาและปิดเรื่องที่เห็นในคืนนั้นเอา ไว้ไม่ได้บอกใครหลวงปู่กาหลงอุปสมบท เมื่ออายุได้20 ปีที่วัดนาบุญคลอง 7 จังหวัดปทุมธานีในวันที่หลวงปู่อุปสมบทลุงบางได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้เห็นมา เมื่อ20 ปีที่แล้วให้พระอุปัชฌาย์ฟัง และขอถวายตัวเป็นโยมอุปถากตั้งแต่บัดนั้น เป็นต้นมาหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วพระธราจารย์ผู้มี ฤทธิ์อำนาจวาจาประกาศสิทธิ์ ด้วยเขี้ยวแก้วกลางเพดานปากพระธราจารย์ที่มีบุญ อำนาจวาสนาอาคมแก่กล้า ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์พระผู้มีวัดปฏิบัติเคร่งครัด1 ปี สงน้ำ1 ครั้งอปอกาหลงท่านเล่าว่าเคยสิ้นลม หายใจมรณภาพมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยท้าววิษณุกรรมมารับแต่โบสถ์วัดเขาแหลมหลังที่ 9 ยังสร้างไม่เสร็จจึงต่ออายุขัยให้ ตั้งใจทำมากับมือต่อไปจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำจะหายากยิ่งกว่าเพชร ถ้าฉันไม่แน่จริงคงสร้างโบสถ์ได้ไม่ถึง8 หลังหรอก ฉันทำเครื่องรางของขลังมาตั้งแต่ปี 2485 แต่ไม่เคยประกาศให้ใครรู้มีแต่บอกต่อกัน ถ้าไม่แน่จริงฉันคงสร้างโบสถ์ได้ไม่ถึง8หลังหรอก ขณะนี้กำลังสร้างหลังที่9วัตถุมงคลทุกอย่างที่ฉันสร้างจะไม่มีวัดเสื่อม ส่วนหนึ่งในคำพูดของเกจิอาจารย์หนึ่งในมหาพิธี 25 พุทธศตวรรษปี 2500 เขี้ยวแก้วนับว่าเป็นของกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เฉพาะผู้มีบุญวาสนาบารมีสูงเท่านั้น และยังสามารถงอกสูงขึ้น และหดเข้าไปได้ด้วยแรงอธิษฐานของท่าน ซึ่งเขี้ยวแก้วนี้มีมาแต่เกิดเมื่อครั้งยังเด็กที่ปลายเขี้ยว มีลักษณะคล้ายรูปองค์พระนั่งสมาธิแต่เมื่อ ท่านคิดว่าเป็นถึงรูปองค์พระไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในปากเพราะต้องใช้ ฟันบดเคี้ยวอาหารจึงตั้งจิตอธิษฐานให้หลุดหายไปคงเหลือแต่ หนัก เขี้ยวแก้วเสมือนหนุมานทหารเอกพระราม ที่พระอิศวรได้ประทานกุณฑลขนเพชรเขี้ยวแก้วให้เป็นของวิเศษกายสิทธิ์ เพื่อต่อสู้กับศัตรูหลวงปู่กาหลงได้มีโอกาสศึกษาวิชาอาคมปฏิบัติพระ กรรมฐานกับครูบาอาจารย์หลายท่าน เช่นหลวงพ่อเนียมวัดนาบุญปทุมธานี หลวงปู่ช้างวัดเขียนเขตปทุมธานี หลวงปู่ดวดวัดกลางคลองสี่ ปทุมธานี หลวงปู่ทาวัดพเนียงแตกนครปฐม หลวงพ่อแข็มวัดตากล้องนครปฐม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยา หลวงพ่อทองสุขวัดโตหลวง เพชรบุรี หลวงปู่จันทร์วัดนางหนูลพบุรี เจ้าคุณพระอินทสมาจร เงิน วัดอินทรวิหารกทม เจ้าคุณพระราชมงคลีน สน วัดสุทัศน์ กรุงเทพมหานคร และศึกษาสายวิชาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขลอมถามข่าว นับว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์รุ่นเก่าที่เก่งกาจมานานเคยเข้าร่วมพิธีปลุกเสก ครั้งยิ่งใหญ่พิธี 25 พุทธศตวรรษ ณ สนามหลวงและพระวิหารหลวงวัดสุทัศน์ ท่านเคยไปปลุกเสกตามวัดต่างๆหลายต่อหลายวัด มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่โต๊ะ หลังเสร็จพิธีการหลวงปู่โต๊ะ ถึงกับกล่าวและชี้มาที่หลวงปู่กาหลง ที่นั่งอยู่ฟังว่าพระรูปนี้ชื่ออะไรอยู่วัดไหน ทำไมพลังอำนาจจิตถึงได้รุนแรงพิสดารแบบนี้ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน หลวงปู่กาหลงเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ประพฤติดี ปฏิบัติชอบมีอาคมแก่กล้ามีอำนาจวาสนาบารมี ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ประกอบด้วยคุณงามความดีเป็น เนื้อนาบุญแห่งพุทธศาสนาเป็นรอยอริยะที่ ผู้มีไว้ครอบครองควรพิจารณาระลึกถึงความดี เดินตามรอยเส้นทางความถูกต้องมีคุณธรรม ยึดมั่นในศีลในธรรมตามแบบอย่างท่านสืบไป หลวงปู่กาหลงท่านได้อาพาธตั้งแต่ต้นปีพุทธศักราช 2552 เป็นต้นมาและได้เข้ารักษาอาการอาพาธ ซึ่งท่านได้ตรวจพบเจอมะเร็งที่ลำคอ ต่อมาอาการของหลวงปู่ท่านก็ได้ทรุดหนักลงจนกระทั่ง ท่านได้ถึงแก่มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2552 ณ โรงพยาบาลเปาโลรวมสิริ อายุได้ 91 ปี บวชเรียนมา 71 พรรษา หลังจากนั้นได้นำศพของท่านมาตั้งสวดพระอภิธรรมศพ เป็นเวลา 7 คืนและสวดศพ 100 วัน จากนั้นได้นำศพของท่านนำบรรจุใส่โลงแก้วให้สาธุชนได้กราบไหว้ต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา